รถใหญ่กำลังเขาสั่งครับพี่น้อง แก่งคิวเขามาแล้วก็เขาสั่งครับ หกล้อรอก่อนครับ โอ้ยตายเลย ครับ มีแต่รถใหญ่รถพ่วงครับรถเทรลเลอร์ครับ โรงน้ำตาลเด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับตอนเช้าๆครับ ดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาส่งอ้อยอีกคือเก่าแล้วครับ มาแต่เช้าวันสิได้ลง ได้สั่งง่ายบ่ได้สั่งครับ รอคิวอยู่ครับพี่น้อง นะครับชมบรรยากาศน้ำกันครับ บรรยากาศโรงน้ำตาลครับ ครับคิวเงาเลยครับ ยาวเหยียดเลย มาแต่ตีสี่ตีห้าบุแล้วครับยังไม่ได้สั่งอยู่ครับพี่น้อง แล้วครับแต่สั่งอยู่ทางคุณแล้วครับ วันนี้บรรยากาศรถใหญ่ครับ มาส่งอ้อยครับ แกนครับ อากาศหนาวครับพี่น้องมื้อนี้ มาส่งอ้อยกับหนาวครับ อู้นห้องแกงคิวครับพี่น้อง ครับ ครับ ห้องแกงคิว วันนี้คิวยาวเลยครับ บรรยากาศโรงน้ำตาลครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ประมาณ เจ็ดโมงเช้าครับ เจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยรถไถคันนี้ครับ ใส่เริ่มเทิมเลย กำลังแล่นต่อท้ายกันเขาสั่งครับพี่น้อง หกล้อกัน ต่อท้ายรถใหญ่แล้วครับ ตามคิวครับ หลังจากแจ้งคิวแล้วก็ ต่อคิวขึ้นสั่งครับ นะครับแถว แถวแรกครับกำลังขึ้นสั่งครับนี่ นี่แถวที่สองครับ แถวที่สองก็ยาวครับ สุดห้องคิวเลยครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ไว้สำหรับก่อนเนาะครับเนาะ ก็ฝากขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ก็ขอขอบคุณผู้ ติดตามใหม่ติดตามเก่า รับชมใหม่รับชมเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ